อุ๊ดคุณมงคล พ่วงเภตรากันนะคะคณะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ดาโอนั่นเองนะคะอ่ะ เอ เอ วี วันนี้มาจบได้หรือยังคะพี่อุ๊ดค่ะ สวัสดีค่ะพี่อุ๊ดค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับพี่ม่อนครับแล้วก็ผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะหุ้นที่เติมพอร์ตเมื่อเช้าคือ เอ วี จบไปยังคะที่ที่วิ่งขึ้นมา
อืมน่าจะจริงๆ เอ เอ วี เนี่ยผมว่ามันกลายว่าผมว่างบมันเรื่องงบเรื่องอะไรพวกนี้แหละ B อง บี เอ มาโอ้โหกระหึ่มฮะ บี เอ นี่คือกำไรแบบตอนแรกเขาไปเช็คนะกำไรกลายเป็นกำไรของ บี เอ เนี่ยมาจาก operation จริงๆเลยมันตรงนี้ บี เอ นี่คือนำโด่งเลยนะ เอ เอ วี ก็
<laughs>
ตามมาติดๆอย่างที่บอกครับว่าไตรมาสนี้เนี่ยผลประกอบการของกลุ่มพวกการบินเนี่ยออกมาหรูหรามากนะแต่ละตัวนะครับก็ follow พอไหวนะฮะตัว
ค่ะ
เอ เอ วี ครับก็เป็นอีกหนึ่งใน sec หนึ่งใน sector ที่ถือว่าผมคิดว่าผลประกอบการมันพอไปต่อได้ด้วยนะครับ เอ เอ วี อ่า ดับเบิลยู เอช เอ นี่แค่พวกไซส์เล็กๆนะไซส์ราคาเล็กๆ เอ เอ วี ดับเบิลยู เอช เอ หรือพวกเมื่อเช้าเหมือนกับคุยกันเรื่องของเอ่ออีกอันหนึ่งคืออ่ากลุ่มอาหารสัตว์เลี้ยงอันนั้นก็เหมือนกันนะพวก
โรงแรมมีไหมฮะ อือฮึ ค่ะอ่า
เอ เอ ไอ พวกเนี้ยแต่พวกนี้มัน follow ตอน follow เราเราเล่นแบบ follow buy เนี่ยก็คงต้องมี trailing stop ติดไปด้วยอย่าง
ใช่ใช่อันตรายอ่าจังหวะ
อย่างพรุ่งนี้เนี่ย ใช่ครับอย่างพรุ่งนี้เนี่ยก็จะผมก็จะเขียนหุ้นราวๆประมาณอย่างนี้แหละ
ค่ะ
คือก็ให้เล่นได้เพราะว่าตลาดวันนี้ก็ช่วงนี้ก็ไม่มีไม่ค่อยมีอะไรให้เล่นก็ตัวไหนออกกำไรออกมาดีแนวโน้มดีก็เล่นได้แล้วก็ผมก็คงอยากจะเสริมอีกตัวหนึ่งคือตัวที่เป็นโรงแรมนะครับโรงแรมเราว่า
ค่ะ อ่า
โรงแรมถามว่าเราเลือกเอราวัณแล้วแบบผมเองก็ถ้าคนอยากจะเล่นเอราวัณก็ไหวนะห้าบาท
ค่ะ ค่ะ
นะครับวันนี้ราคาปิดห้าบาทก็ลงประมาณไปเล่นประมาณห้าบาทยี่สิบนะครับก็
ค่ะ
follow ตัวในกลุ่มที่เป็นท่องเที่ยวแต่ว่าถ้าหลักๆของผมเองก็มักจะไปที่เซ็นทรัลก็คือโรงแรมเซ็นเทลนั่นแหละนะครับสี่สิบสี่บาทห้าสิบอยู่งั้นวันนี้ถ้าเกิดจะเติมหุ้นลงไปดูเนี่ยก็เน้นหรือว่าเกาะกับพวกกำไรนะครับแม้ว่าบางตัวมันจะมี
ค่ะค่ะ อืม
sell on fact บ้างมีอะไรบ้างเนี่ยแต่บางตัวมันก็ไม่มีอะไรให้เล่นเนี่ยก็คงต้องเกาะเล่นกันต่อนะครับก็ลองดูกลุ่มโรงแรมนะครับอาจจะมาในในวันพรุ่งนี้ได้เหมือนกันนะครับช่วงนี้ต้องเรียนว่าเป็นช่วงของการรายงานผลประกอบการสองวันสุดท้ายครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยตลาดหุ้นไทยเนี่ยหุ้นที่วิ่งขึ้นและลงตอนนี้เนี่ยหลักๆจะอยู่ที่เรื่องผลประกอบการเป็นหลักเลยครับอย่างเมื่อเช้า อี เอ ลงกันกระหน่ำเหมือนกันให้ อี เอ กลุ่มทั้งครอบครัวก็กระหน่ำเหมือนกันนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ
ก็เพราะงบเขาไม่ค่อยดีใช่ไหมตัว อี เอ
ไม่ดีครับงบไม่ดีกำไรหกร้อยกว่าล้านไม่ค่อยดีไม่หกร้อยหรือแปดร้อยเนี่ยกำไรไม่ค่อยดีครับก็ทั้งครอบครัวฮะโดนเงินเกลี้ยงเลย
ค่ะค่ะ ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
นะครับ
สัปดาห์ที่แล้ว เจ เอ็ม ที ใช่ไหมคะที่โดน เจ เอ็ม ที สะบักสะบอม
ใช่ อย่าเรียกว่าสัปดาห์ที่แล้วโดนนะสัปดาห์นี้ก็ยังโดนต่อฮะ
เอ่อกลุ่ม J J มา อ๋อยังโดนต่อ
เพราะว่า เพราะว่าตัวชโยมีการรายงานผลประกอบการไง
ค่ะ
พอชโยรายงานผลประกอบการปุ๊บ คนเห็นแล้ว อุ้ย ธุรกิจแบบเดียวกันนี่ โดนด้วยฮะ ก็ผมเข้าใจว่านะ ชโย แบม เจ เอ็ม ที น่าจะลักษณะเดียวกันนะ มาทางเดียวกันหมดนะครับ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
พวกนี้แหละเป็นตัวที่บางทียังต้องระวังกลุ่มที่ไปอิงกับ ตอนนี้กลุ่มธุรกิจที่เราคุยคุยกันอยู่เนี่ย อ่า เป็นพวกเกี่ยวกับเรื่องหนี้ หนี้ครัวเรือน หนี้บ้าน
ค่ะ
หนี้รถ พวกนี้จะเห็นว่าธุรกิจอย่างกลุ่มการเงินเนี่ย อ่า พวกสวัสด์ เอ็ม ที ซี เนี่ยพอไหว แต่ปรากฏว่าพอเป็นพวกเกี่ยวกับเรื่องรถเนี่ย ปล่อยกู้รถ อะไรพวก leasing รถอะไรพวกนี้ก็โดนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องแยกแยะกันดีๆ เล่นเวลานี้ครับ ก็ถือว่ายังเป็นชั่วโมงที่เล่นหุ้นยากอยู่เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะแต่หุ้นกลุ่มน้ำอย่างเช่นมาลีพวกนี้ก็ก็ขยับตัววิ่งขึ้นกันเฟี้ยวฟ้าวเลยนะฮะ
อ่า ใช่ มาลีแล้วทิโก้ไปปะ
พวกพวกเซเป้ โอโอสถสภาคาราบาวกรุ๊ปอ่ะ
ใช่ฮะ น้ำก็ดี ดีโดยส่วนใหญ่ อิชิก็น่าจะดีด้วยนะครับ อิชิก็น่าจะดีด้วยพวกพวกนี้บางส่วนเนี่ยมันมาจากส่งออกครับพี่
อ่า ใช่ใช่มาหมดเลยค่ะ
คือมันไม่ได้ว่าดีจากหนึ่ง มันดีจากการอากาศร้อน แล้วตอนนี้อากาศร้อนมันร้อนทั่วโลก
ค่ะ
นะครับ แล้วก็อันที่สองคือดีจากการส่งออกครับ เพราะว่าตอนนี้ธุรกิจที่ส่งออกผม อันนี้อย่ามาเรามาแทร็กไตรมาสที่หนึ่งใช่ไหม แต่ไตรมาสก่อนนี้เนี่ยหุ้นน้ำที่เกี่ยวกับส่งออกอย่างเช่นซัปเป้พวกนี้ออกค่อนข้างดี แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมเชื่อว่ามันกำลังอยู่ในโหมดของการเติบโต คือการ recovery ธุรกิจตัวเองคือเถ้าแก่น้อยครับ
ค่ะ อืม
เถ้าแก่น้อยเนี่ยผลประกอบการออกมาดีตามคาดจริงๆด้วย ก็กำไรกลับมาในโหมดที่ดีแล้วนะครับ ตัวเถ้าแก่น้อย ก็จะพบว่าที่ผมตอนก่อนที่มีการทำ พรีวิวในเรื่องงบเนี่ย เราจะพบว่ากลุ่มที่เป็น ขนมพวกเครื่องดื่มเนี่ย ผลประกอบการออกมาดี อาหารก็ออกมาดีนะครับ ก็จะเป็นในโหมดนี้ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยรายงานผลประกอบการที่ออกมาเนี่ยก็เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นธุรกิจที่เมื่อเช้าเราบอกว่าธุรกิจไหนที่พยายามจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ค้าขายได้ ค่ะ
หาของใหม่ส่วนใหญ่แล้วตาย ส่วนใหญ่แล้วไม่ดี แต่ว่าธุรกิจที่ทำธุรกิจเดิมๆนี่แหละ แต่ว่าฟื้นตัวนะครับ ฟื้นตัวคนกลับมาซื้อคนกลับมากิน ถนัดทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะกลับมาดีได้นะครับ นี่คือตัวอย่างให้เห็นครับว่าตอนนี้เนี่ยธุรกิจบางคนเนี่ยพยายามจะไป diversify ตัวเอง แต่ก็ไป ไป ไป diversify ผิดจังหวะนะครับ ธุรกิจตัวเองไม่ได้ถนัดเนี่ยก็จะมีปัญหาได้เหมือนกันนะครับ
อืมค่ะค่ะก็ต้องตามดูกันไปเนาะสำหรับเรื่องราวของหุ้นที่น่าติดตามที่เกี่ยวข้องกับการซื้อการกินการอยู่การใช้นั่นเองนะฮะอ่ะก็ประมาณนี้
ใช่ครับ ครับ
แม่มีอะไรอีกเพิ่มเติมไหมฮะส่วนคำถามนักลงทุนส่วนใหญ่ก็ถามตั้งแต่ช่วงเช้ามานะฮะส่วนใหญ่ ก็ มารายละเอียดก็เอ่อหมดไปแล้วล่ะ อ่ะประมาณนี้ส่วนหุ้นที่เกี่ยวข้องกับอะไรนะพวก Data Center พวกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เออ
ไอทีอืม
Data Center ใช่ไหม ถ้าเกิดจะมาบอกว่าไป อะไรนะ Microsoft จะลงทุนอะไรพวกนี้เนี่ย ถ้าเกิดเป็น Data Center จริงๆนะผมว่าผมอยากจะไปเน้นที่พวกเอ่อธุรกิจโรงไฟฟ้ามากกว่าครับ เพราะว่า
ค่ะ
Data Center ใช้ของอยู่ สาม อย่างที่ต้องเป็นทรัพยากรหนึ่งคือจ้างคนคนรับเหมาผู้รับเหมาสร้างอาคาร
อืม
อันที่สองคืออ่าอินเทอร์เน็ต ต้องใช้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงมาก ซึ่งเขาเขาก็ต้องมาเช่าวงจรจากในเมืองไทยนี่แหละ
ค่ะ
อันที่สามก็ใครเช่าวงจรอ่ะพวกนี้ก็จะได้ประโยชน์ Advance หรือว่าพวก
อ่า True
แคทอะไรพวกนี้เออพวก แคท พวกอะไรพวกนี้
อ่า
ผมใช้ lead line ราคาสูงมากๆนะครับ แล้วก็อุปกรณ์นั้นส่วนใหญ่ Import มาจากเมืองนอก เราไม่ได้เลยเลย
อืม
Import มาจากเมืองนอก แล้วก็
โอ้
อีกอันหนึ่งก็คือระบบที่สำคัญคือระบบไฟฟ้าครับ คือ Data Center ใช้ไฟฟ้าเยอะมาก ยิ่งเป็น Data Center ที่เป็นตัว large scale เนี่ยนะครับที่เป็นตัวสเกลแบบนี้น่าจะใช้ไฟเยอะทีเดียวเพราะฉะนั้นเขาต้องจับมือกับผู้ประกอบการด้านไฟฟ้าครับ
นะ โรงไฟฟ้า
พวกบี กริม อ่า Gulf Energy อะไรแบบนี้นะเพื่อจะผลิตไฟฟ้าให้เขา นะครับเพราะฉะนั้น
เฉพาะเลย
เฉพาะแค่ใช้เพราะใช้ไฟเยอะมากนะครับ
อื
เป็นระบบสำรองนะครับ
ม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ก็เรียกว่าธุรกิจส่วนใหญ่ที่ได้ประโยชน์ก็ที่ผมมองอ่ะพวกไฟฟ้าพวกนี้เป็นหลักเลย
ต้นน้ำจะเป็นเอ่อพวก
ใช่ครับ ไฟฟ้าพวกเป็นหลักเลย
ต้นน้ำเลย
ตัวอื่นผมว่าไม่ค่อยได้หรอกครับ
อืม
กับ วงจรวงจรเรื่องอินเทอร์เน็ต ความเร็วสูงอะไรแบบนั้นเนี่ย leased line พวกนั้นเนี่ยมันก็ส่วนใหญ่ก็ การสื่อสารในประเทศไทยก็คือ แคท นั่นแหละ นะครับเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็น เอ็น ที แล้วมั้งนะครับ แล้วก็
ค่ะเอ็นที
ใช่ไหมเปลี่ยนเป็น เอ็น ที แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็แล้วก็พวก Advanced พวก True อะไรแบบนั้นนะผมว่า ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาจะใช้ Advanced กับ True หรือเปล่า หรือต้องไปใช้ระบบเช่าวงจรที่มันใหญ่ๆนะครับ ซึ่งก็เป็นผู้บริการโดยเฉพาะ
บีบีบอร์ดแบนนี้อยู่ที่ Advance ใช่ไหมฮะ
ตอนนี้อยู่ที่อยู่ที่
บีบี
Advanced แล้วครับอยู่ที่ Advanced แล้ว
ไม่เกี่ยวกับจัดแล้วนะอ่า
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ตอนนี้เป็น
อ่าถ้าจะใช้บริการพวกบอร์ดแบนด์อันนี้ก็ต้อง Advance อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะอืม
ใช่ครับนั้น story เรื่องการเล่น Data Center ของ Microsoft หรือของใครก็ตามเนี่ย ผมว่ามันมันเล่นได้แค่บางตัว นะครับ
ค่ะ
ก็ไม่ค่อยได้ประโยชน์เท่าไหร่ครับ
อ่าได้ค่ะอ่ะก็เป็นไอเดียนะคะเผื่อนักลงทุนจับจังหวะแล้วมีอะไรเกิดขึ้นกับทางด้านตลาดหุ้นประมาณนี้ที่เอ่อได้คุยกับทางพี่วุฒิในประเด็นเรื่องราวว่าจะมีอะไรใหม่ไหมถ้ามีผู้ที่ได้ประโยชน์คืออะไรนั่นเองนะฮะเป็นไปได้นะคะกับสถานการณ์ถ้าหาก มีเขาเรียกการลงทุนที่แท้จริงนะฮะ เพื่อที่จะสร้างถ้าซื้อมาขายไปนะคะปลีกบ้านเราก็เงินก็หมุนไปกันตรงนี้เนาะไม่มีเงินใหม่เข้ามา
ใช่ครับ
อืมค่ะ
ชั่วโมงนี้คนผลิตเหนื่อย คนผลิตเหนื่อย
ขนาดเราซื้อขายหุ้นทุกวันทุกวันเราก็เหนื่อย <laughs> เราอยู่ในวงการตลาดหุ้นดูหุ้นทุกวันก็เหนื่อยนะไม่เป็นไรนะฮะ
อืมอืมอืมเปลี่ยน ครับมันเปลี่ยนมันเป็นมันเหมือนกับที่ผมบอกมันเหมือนวิกฤตของปี สี่สิบ มันเยือนปีนี้อีกรอบหนึ่ง แต่มันมาคนละรูปแบบ
นะมาแบบไม่รู้ตัวเออมารูปแบบ
มาใช่มาแบบไม่รู้ตัวครับ ก็เคยพูดอย่างนี้บางคนก็ฮะจริงเหรอแต่วันนี้มันพิสูจน์แล้วครับว่ามันจริง
อันนั้นเราไปกู้เงินเขา
จริง ๆนะ
อันนี้เราทำอะไรไม่ได้ไง
ใช่ครับทำอะไรไม่ได้แล้วหุ้นก็ตกเอา
มันก็ไม่รู้คือยังไง
ตกเอา ขายคนนู้นขายคนนี้ขาย
อืมๆ
ช่วยกันขายกันใหญ่เลยนะครับ ก็
<chuckles>
สุดท้ายนักลงทุนขาดทุน
ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อารมณ์ประมาณนี้ตอนนี้
ค่ะ ถ้าซื้อหุ้นไทยใช่ไหม แต่ถ้าซื้อหุ้นต่างประเทศล่ะ
ใช่ครับ
ความได้เปรียบเสียเปรียบต่างกัน
ต่างประเทศนี่ถ้าเกิด ถ้าเกิดจับถูกก็ได้นะ อย่างอเมริกาเนี่ยได้
ค่ะ
ถ้าเกิด แต่ต้องเป็น Tech นะครับ เพราะว่าผมเห็นบอกมีพี่ ๆ ที่เข้าไปลงทุนในธุรกิจอื่นที่ไม่ใช่ Tech เนี่ยก็ไม่ได้อะไร จีนก็ยังขาดทุนไม่เลิก
ค่ะ
ดีขึ้นมานิดหนึ่ง เวียดนามเนี่ยขาดทุนไปช่วงหนึ่ง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตวัดกลับมาได้ระดับหนึ่งแล้ว
เท่าทุนยัง
ตอนนี้เหลือแต่ไทยเนี่ยแหละไทยกับจีนเนี่ยแหละนะครับที่ยังไม่ขึ้น
อ่าตอนนี้ อา ค่ะ ได้ค่ะ อะ เดี๋ยวก็ขอให้ประเทศไทยเรามีอะไรดีๆเกิดขึ้นนะคะ เหมือนที่เราคิดและเราหวังกันไว้
ครับ
นะคะ นักลงทุน อะ ก็ฝากนักลงทุนก็ได้ยินได้ฟังในเรื่องราว เราเชื่อว่ามันต้องมีอะไรดีเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่ามันจะดีเมื่อไหร่ เมื่อเราเห็น หรือว่าเมื่อที่เรากะเกณฑ์นะ กะเกณฑ์ <laughs> เขาเรียกอะไร
ครับ
กะเกณฑ์การคาดการณ์นั่นเองนะคะ
คาดการณ์ครับ ตอนนี้คาดการณ์อะไรเหนื่อย
อืม
เพราะว่าการตัวแปรเนี่ยมันเปลี่ยนเร็วมากแล้วก็มันไม่
ค่ะ
มันไม่ค่อยซ้ำในอดีตนะ คือใครที่วิเคราะห์หุ้น วิเคราะห์ตลาดอะไรก็ตาม แล้วใช้อดีตมาเป็นตัวตั้ง ส่วนใหญ่ผิดหมด เพราะวันนี้มันเป็นการคิดใหม่ทำใหม่
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตัวแปรเนี่ยมัน พูดง่ายๆสมัยเราเมื่อก่อนเนี่ย สงครามเนี่ยเรารู้จักมากใหญ่ที่สุดเนี่ย คือสงครามอ่าวเปอร์เซียเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ วันนี้มันกลับมาใหม่แล้วนะครับซึ่งใหญ่กว่าเดิมอีก
อืม
<chuckles> คือใหญ่ ใหญ่แล้วกระทบคนอื่นมากกว่าเดิม ตอนนั้นสงครามอิรักอ่าวเปอร์เซียเนี่ยมัน มันมาทีเดียวแล้วมันจบไง สองครั้ง สู้กันสองครั้ง แล้วก็แป๊บเดียวจบ แต่ว่ารอบนี้นี่
อืม
โอ้โห กินตลาดประมาณเป็นปี สงครามยูเครนรัสเซียก็สองปีแล้วมั้ง
เป็น เป็น อา อา สองปีแล้วก็มาสงครามอาหรับ
นะครับ อิ อิสราเอลนี่ก็
ตะวันออกกลาง
เจ็ดแปด เดือน แต่ก็หนักนะฮะ คือสรุปแล้วสงครามรัสเซียยูเครนกับอิสราเอลเนี่ย
ค่ะ
สร้างผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกอะมากกว่าสงครามตอนที่อเมริกาไปบุกตัวอ่าวเปอร์เซียอีก
เรียก อืม
อันนั้นใหญ่นะ
มันซึม มันค่อย ๆ กินใช่ไหม ไอ้ตัวนี้มันค่อย ๆ กิน
ใช่ อันนี้มันค่อยๆกิน
กัดกร่อน
อันนั้นมันตูมเดียวแล้วจบเลย แต่อันนี้ค่อยๆกินฮะ
อืม <chuckles>
กินหนักเลยครับตอนนี้โดนหนักทีเดียวนะครับ
เออกินซึมลึก กินเลือด กินเนื้อ กินกระดูกกันเลยนะคะอา
ใช่เพราะว่าที่เกิดมาบอกได้เลยว่าเราอยู่ในวงการนี้ก็พี่ก็อยู่นาน ผมก็อยู่นานเนี่ย เราไม่เคยเจอ เพราะเคสอ่าวเปอร์เซียเนี่ยมัน มันไม้เดียวจบเลย ถึงจะสู้กันระยะเวลาหนึ่ง
ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้กระเทือนอะไร แต่ว่าอันนี้เนี่ย ชุดนี้กระเทือนนะ
ค่ะ อา
นะครับ ก็ ก็
มันแทรกซึมไปถึงความรู้สึกของผู้คนทั่วโลกนั่นเอง มีประท้วงกันทั่วโลกเลยตอนนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็เอาอดีตมา
มีการไม่พอใจกันทั่วโลก
ใช่ครับ เอาอดีตมา มาวัดก็ไม่ ไม่ค่อยจะได้ด้วยนะครับ ว่ามันเปลี่ยนใหม่นะครับ
ค่ะ เป็นสงครามแบบใหม่ที่มันเหมือนคนไม่ตาย แต่ใจมันตายกันเยอะทั้งโลกที่เกิดขึ้น
ใช่ครับใช่ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อาขอบคุณค่ะพี่อุ๊ดขอบคุณค่ะ ค่ะ ก็มัน เป็นเรื่องราวที่พี่อุ๊ดเอามาฝากก็น่าคิดเหมือนกันนะคะนักลงทุนกับหลากหลายเรื่องราวตรงนี้นะคะบางเรื่องบางราวในสิ่งที่เราชินสงครามคือการฆ่าฆ่ากันตายถล่มระเบิดตึ้มตึ้มตึ้มแต่สงครามในยุคใหม่มันมีอะไรกันแล้วนะคะทั้งสงครามการค้าและก็สงครามที่ใช้อาวุธถล่มกันนะแต่การถล่มกันไม่เฉพาะในพื้นที่ที่เกิดเหตุการณ์แต่ตอนนี้มันแพร่กระจายไปทั่วโลกในเรื่องราวของเจนที่กำลังมาใหม่เจนอนาคตของโลกที่กำลังมีการปะทะกันคือระดับมหาวิทยาลัยทั่วโลกนั่นเองก็เป็นเรื่องที่น่าคิดเหมือนกันนะกับ